อืม เลขมื้อนี้มันเป็นจั่งใดแหน่ ถูกใจบ่
โอ้ย มัน อือ ถูกใจอยู่ ถูกใจอยู่ อ้าวถูกใจอยู่
อืม
อืม ผู้แน่เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้แล้ว เพิ่นก็เนาะ จั่งอีน้องเนาะ มันก็ว่ามันได้มาแล้ว
เออ
เขาได้มาตั้งแต่อันนี้
ซื้อมาแล้วพอดี
เขามาได้มาตั้งแต่อิหยัง
อืม เออ สามศูนย์
ไอ้มันแปดหกนั่นนะ
แปดหกแม่นบ่ เออ
อันว่าเราย้านล้านอยู่
เนี่ย
เขาไปกาฬสินธุ์น่ะเนาะ
อัน
เขาได้มาเนาะ
แม่น ไปตรง ไปตรงหลายที่เนาะย้านอั้นอยู่
ตรงเขาลง เออตรงหลายที่ย้านอั้นอยู่แปดหก
อืม
อืม
เดี๋ยวฝันเดะล่ะ ฝันว่าจั่งใดเนี่ย เว้าความฝันให้ฟังแหน่
นี่ ๆ ๆ เลาฝันเห็นค้างคาว
ฮะ
แม่ทรงเพิ่นฝันเห็นค้างคาว
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาจอกน้ำสิไปตรง
สั่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ยิน เอาเราเราความฝันหน่อย
เย้คันว่าจังซั่นแล้ว
อ๋อ
ฝันว่าสิไปเปิดก๊อกน้ำ
เดี๋ยว เออ
บัดนี้ก็เอาจอกตรงมานี่ค้างคาวมันบินใส่จังซี่
มันบินใส่จั่งใด
มันบินใส่ยายจังซี่นี่
อ๋อบินใส่เลยแม่นบ่
สิจะเพิ่นสิเป็นอิหยัง
อืม
เป็นจังได
มันเป็นอิหยังวะเนี่ยแค่นี้
เป็นเลขแปดหกแล้ววะ
ค้างคาวมันจับมันมันมันจับอยู่ในก๊อกน้ำมันเฮ็ดจังซี่ใส่มันบึ้นมันมันก็มันกระพือปีกเนาะ
ค้างคาว อืม มันกระพือปีก
กระพือปีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ไหม
เออ
ค้างคาวไหม
ค้างคาว
เป็นตาฮักเป็นตาฮักนะค้างคาวบ่แม่นตัวใหญ่เด้ตัวน้อยๆเป็นตาฮักตัวน้อยๆเป็นตาฮักจังนะมันเจาะมันจับอยู่ในก๊อกน้ำไหม
ค้าง ตัวน้อยๆ อืม
ไปเบิ่งเลขค้างคาวเด้อ
อืม ไปเบิ่งเลขค้างคาววะนี่
มันเหลือค้างคาวอยู่ไสบัดนี้
เอ้ สมมุติทำนายฝันปั๊บ
อ้าวทำนายฝัน
เด้อ ไปเบิ่งค้างคาวเด้อติเด้อ ไปเบิ่งเลขค้างคาวแหน่เด้อ
อืม
ให้เหล็กค้างคาวเอ้ยหนังสือเหล็กค้างคาวอยู่ไหนเอามาเบิ่งตัว
อืม เขา
ให้น้าไผ
เออ ทำนายฝัน ทำนายฝัน
จั่งสิว่าเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งก่อนมันดีบ่
เนาะ เลขทำนายฝัน สามศูนย์ สี่เก้าหกห้า
นั่นมาแล้วนั่นมาแล้วมาแล้ว
แล้วหยังอีกนี่สี่หกห้า
เอฟซีมาอีกแล้ว
สองหกห้า แปดหนึ่งสอง อ้าวสาธุสาธุ
เอาตัวเดียวนั่นเอาสามศูนย์
ค้างคาวตัวน้อยเป็นตาฮักเป็นตาฮัก
ไปสิได้ซื้อเลยไปหมด
ต้นน้อยๆแม่นบ่
ตัวน้อยเป็นตาฮักไหม
ไป ไป ฝันเนี่ยก็คือเห็นอย่างเดียวเลยแม่นบ่
ก็กำลังสิเปิดก๊อกน้ำมันมีก๊อกน้ำแม่นบ่ก็เอาเอาจอกนี่สิไปตรงน้ำสิไปตรงน้ำกำลังสิเปิดก๊อกเพิ่นก็จับอยู่นั่นพอดีเพิ่นเฮ็ดแบนๆเนาะเพิ่นก็พือปีกจังซี่โตเพิ่นเฮ็ดแบนๆจังซี่ก็
อ๋อ อ่า เออ เฮ็ดใส่ซื่อๆเฮ็ดจั่งซี้บินซื่อ
เฮ็ดใส่ เฮ็ดใส่จังซี่ใส่
ๆอ๋อ เฮ็ดใส่จั่งซี้เลย
ตาก่อนส่งนะคะ
บิน
อีหวะ
มัน
บ่เป็นค้างคาวเป็นตาฮัก
บินบินบ่บินไปไสแม่นบ่
บ่เป็นตาฮักเป็นตา
ตัวน้อยแล้วว่า
มันบินอยู่จั่งซั้น
ฮักต้น
นี่แหละเจ้าซ้อเราฝันนี่เอองวดก่อนเรา
ต้นต้นน้อยๆต้นน้อยๆเป็นตาฮักแฮง
อ๋อ
ฝันว่าแล้วจับศพจับหยังเน่าเละเน่าเล่มมันเข้า
ไผ
นี่งวดก่อนเรามาลงก่อนเราสมเราฝันว่าจับศพนี่ยายลอยนี่
งวดงวดก่อน ฝันว่าจับศพ
เออเราได้เฮ็ดศพเป็นหยังนี่เรียกเราเข้าเห็นบ่
อืมอืม
เออ อันงวดที่ว่าออกหนึ่งเจ็ดเราก็ฝันว่าหลวงพี่ทองอีหยังก็เฒ่า
เห็นเรา ใส่เกิบส้นสูง
เออหลวงพี่ทองก็ถือเนาะแล้วนี่นะเอองวดเออ
ไปเกิดสูง ถูกกันด้วย เออ
ใส่หลวงพี่ทองใส่เกิบส้นสูงข้างหนึ่งสูงข้าง
ความฝันเรานั่น
เออ
หนึ่งต่ำว่า
แต่งวดนี้สมมุติว่าถามเราว่าฝันหยังมันสิของกับที่ว่าเพิ่นมาให้บ่จั่งซี้นะก็เลย
เออ อ๋
ฝันเกี่ยว
ถามแล้วเนาะ
อ
กับค้างคาวแหละ
ฝันเกี่ยวกับค้างคาว
ข้าวนะว่า
ก็เอามือตรงนั้น
ที่ดีว่าบัดนี้ฝันเกี่ยวกับค้างคาว
ฮะ
บ่จะได้สีทองเสียสีทองให้งวดนี้ล่ะปังๆลูกหลานซื้อสีทองให้
อืม
สิให้
มันบ่มี
สนมนิ้วแล้วพาไปหาซื้อเลยคันมีหมอง
<laughs> เอาอีกแล้ว
บ่แม่นได้
ตาสร้างยังได้มาให้แล้วเนาะยังงามเลยเนาะ
เอ อยาก
กันบ่มีถ้าบ่ไปสั่งตัด
บ่มี
ฮะ
หายาก
บ่มีเฮาไปหาแล้วเฮาก็อยากได้
ก็ยังว่ามันบ่ได้ก็ได้มาแต่ผาไว้ว่าแต่คนอื่นซื้อให้
กางเกงก็จะเนาะไปเบิ่งอัน
งวดงวดมาหนึ่งได้สร้างเลยจริง
แม่แพงพุ่นน่ะอย่าเอาถอด
ได้สร้างเขาสร้าง
เพิ่นบนเพิ่นบนบนบนสร้างไว้โอ้บักเมื่อ
บนสร้างไว้ว่าก็
ที่ยกที่ยกมาคู่หนึ่งนั่น
วาน แม่น
เออ
เดี๋ยวได้บอกมามาบอกตอนห้าโมงอยู่ห้าโมงเย็น
อืม
คุณยายแล้วว่า
ไปเออไปถึงทุ่ม
โอ้แต่ว่า
คันว่าไปก็ไปบ่บอกจักคำแล้วว่า
สองเกือบสองทุ่มเนาะ
สร้างงามเลยเนาะ
เออ
เออ
สร้างเงินสร้างทองเลยเนาะ
งามจังว่านั่นงามเด้
ไปหาเงินสร้างงาน
มีให้เงินในทองพร้อมเนี่ย
อืมเบิ่งเป็นหยังนั่น
ไง บ้านเฮาบ่ค่อยมีไงแบบนี้แต่ว่ามันมีอยู่แต่ว่าสร้างแบบแบบนี้บ่มีเนาะบ่งามเนาะ
เออ มันก็บ่งามเนาะ อืมตัวนี้มันงามแฮง
อันนี้งามมันสวยงาม
เบิ่งเพิ่น
ก็มานั่งใกล้ๆกันนี่เนี่ยว่ะ
อืม อืมอันอีหยังนี่
ร่วมสร้างพญานาค
อ๋อร่วมสร้างพญานาคโอ้ยสาธุสาธุครับเดี๋ย้ว
อืม โอ นั่น
นี่เด้อครับเดี๋ยวเพิ่นซื้อ
เออ
เดี๋ยวซื้อก่อน
มาเด้อพี่น้องนางนางอยู่นี่มาร่วมสร้างพญานาคเฮาเด้อ
นี่เด้อ เพิ่นซื้อ
ร่วมสร้างพญานาคใส่นาง
นางสาวนฤชา
อา สาวติ
นางสาวเหรอเนาะนางสาวนฤชา
จ้า
เอล่ะก็ไปเอากระดาษ
จันสุวรรณนะครับบริจาคมารวมสมทบสร้างพญานาคนะครับหนึ่งพันบาทครับ
นั่น โอ้ยเพิ่นอยู่เมืองนอกพุ่นเด้เนาะ
ขออนุโมทนาเด้อขออนุโมทนาเด้อครับ
เพิ่นอยู่เมืองนอกพุ่นเด้นี่
ฮะ
อยู่เมืองนอกพุ่นเด้ลูกสาวเลาเออ
อยู่เมืองนอกเลยอ๋อลูกสาวแม่นบ่
กระดาษเอา
ลูกสาวเพิ่น
มานี่ไว้
เพิ่นอนุโมทนานำเพิ่นบ่
เออเราอยู่เมืองนอกพุ่นเด้อ
จ้า
โอ้สาธุสาธุ
นี่เรา
สร้าง
เด้อครับ
เราศรัทธาเรา
พญานาค
อืม
ค่าเราก็ส่งมาฝากเงินซอยอืม
อ่า เดี๋ยวรับเลย
น้องไม้
น้องใหม่ให้น้องใหม่ให้เอาเอาเอาปัจจัยไว้แน่ๆ
โอ้โห
นั่นล่ะ
แล้วเขียนซื้อไว้
มาเด้อ
นี่ครับ
ร่วมสร้างพญานาค
รวมสร้างพญานาค
อ่าอนุโมทนาสาธุนะครับ
หนึ่งพันบาท
สาธุสาธุสาธุนะครับ
นะครับ สาธุสาธุครับโอุ้มานี่ก็ได้
สาธ โอ้ยเออ
ได้ได้อนุโมทนานำ
เอา
อืมเนี่ยขอบคุณขอบคุณ
เขียนไว้ล่ะไปเพิ่นได้เจ็ดคำเดี๋ยวงวดหน้านี้น้องไม้เอ้ยงวดหน้านี้ให้แต่หมู่ยายได้เถอะ
เออ
ให้สามโต้ได้แม่เนาะพอได้แล้วงวดเดียวนะ
เออเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้อยู่
เออ
เดี๋ยวสิได้อยู่
เฮ้ยจังไดเนาะเพิ่นบ่อยากให้สามโต้ย่านเนาะเป็นบ้าบ่
<laughs> บ่บ่บ่เป็นดอกเนาะเพิ่นสิให้อยู่
ถือหลายก็สิแล่น ถือหลายก็สิแล่นทั้งทั่วชาติทั่ว
ให้
เอาอันคุณแม่งวดนี้งวดนี้ยังไว้ก่อนงวดนี้
ชาติ โอ้ยงวดนี้เดี๋ยวสิไปบอกกับเพิ่นเองว่าสิบนอ่างอาบน้ำไว้
เออ อ่างอาบน้ำ
อ่างสระน่ะ
แม่เนาะถ้าเอาอ่างอุ้ยพอเราขนลุกแม่ซื้อเอาอ่างน้ำขนลุก
เออเออ
ไปเอิ้นผม ผมสิมายกให้เด้อ
จ้า
<laughs> บ่ใช่
แม่
ไอ้หยัง
จ้าเอาขอบใจจ้า
เฮ็ดหยัง
พอเมื่อกี้
เออ
มาได้ได้ยกสร้างลงมาตั้งคู่หนึ่งเนาะ
ว่าเออบ่ได้ยกสร้างได้เฮายกบ่ได้แหม
เออแล้วได้ยกสร้างได้เอออย่ามาไหน นุ่นยาไปบึงไป
ก็เลยเออ
โอ้งามงาม
ลูบไปยางามงาม
งาม
ไปลูบไปยาไปลูบ
หนัก
สร้างเงินสร้าง
งามแห้ง
อืมสร้างเงินสร้าง
ทองนี่น่ะ
อ้วนก็อ้วนเจ้าจังอ้วนนะแท้
ทอง ไอ้ตอนไอ้ตอนตอนตอนนี้แม่เดี๋ยวถามก่อน ที่ว่าฝันงวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เนื้อเนาะ
อืม
แม่นบ่
ได้เนื้อก็ได้ทองเส้นบักใหญ่
เออ เออเออฮะ
งวดที่แล้วอันอันบัดนี้กาเก้าสี่ไปเสี่ยงนั่นศูนย์เก้าสี่ฝันว่าได้ขี่รถลูกชายแหม
เออ
ทะเบียนรถเพิ่นหกเก้าเก้าสี่มันแม่นอีหลีงวดบางหนึ่งนี่แม่น
อ๋อ เออ
โอ้ยแฮงมั่นใจครับว่าที่นี่
แฮงอืมแฮงมั่นใจแฮงอืม
มั่นใจ ถูกอย่างหลายได้งวดงวดเมื่อกี้เด้อ <laughs> โอ้ยถือกันหมดบาทอีหลีเนาะ
บัดนี้ เสี่ยงกับเสี่ยงกับฝันว่าเนาะตอนแรกว่าไปออกกำลังกายเนาะบัดนี้ก็
อืม อืม
ขี่มอไซค์บิ๊กไบค์นั่น
อือฮึ
ขี่ได้หม้องใดเนาะผู้หญิงเนาะขึ้นแล้วก็เอามีน้องเขยเอานางหนาเอาเรานางหนามาขี่พาไปทางตะวันออก
แม่น อืม
เอามีนั่น
ครับ
น้องเขยนั่นเอานางหนาพากันขี่ไปทางตะวันออกทะเบียนรถหกเก้าเก้าสี่
อ๋อทั้งวันออก
เออ
นี่เสียงเลขเพิ่นนี่
นั่นแหละ
โอ้ย
ตรงเป๊ะเลย
ยังว่าจะมันคักมันแน่คันมันคนซื้อนักแต่นำเหรียญเนาะ
อืม งวดนี้เด้
มันว่างวดนี้นะงวดนี้ไม่ไม่ต้องเรียกฝันว่าเนื้อกล้องจูนพูน
อืม
โอ
ผลเอาเนื้ออยู่
ฝันว่า
้
หันจะสิเป็นจังได
เออ
พอดีเหนื่อยอีกแล้ว
แต่ว่าท่านได้ได้เลขเด้อันฝันต่อหางเลข
ตอนตอนนั้นเนาะตอนนั้น
อืม
ฝันตองวด
ฝันว่าเห็นเนื้อแม่นบ่เนี่ย
อืมงวดนี้ล่ะ
เห็นเนื้อ
อืมโอ้ยหมาตั้งเก้าอี้
ทำตัวลม
โอ้
ไม่หยังล่ะ
ยังว่าสิเบิ่งสิไปเสี่ยงเลขยายร้อยก่อนคันเสี่ยงวันหนึ่งฝันตัวมันเลย
มา อืม ฝันฝันว่าจั่งใดก็ฝันว่าเห็นเนื้อแม่นบ่เนี่ย
เออเนื้อกองอยู่พู้นอยู่หม้องข้างยาปูตาบ้านเฮาพู้นดอก
เออ
ได้แล้วก็ยังออกไป
งวดงวดที่แล้ว
อืมบ่หมายถึงฝันฝันฝัน
งวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วแหมงวดที่แล้วก็ฝันว่าเห็นเนื้อแม่นติ
คือกันอืมงวดที่แล้วก็งวดนี้
งวดนี้ก็ฝันเห็นเนื้ออีก
งวดที่แล้วน่ะฝันว่าเนื้อก็นอนอีกเนาะงวดก่อนน่ะเนาะฝันงวดนี้ก็ฝันอีกจะสิเป็นจั่งใดเด้อ
อา เออเนาะ
<laughs> ความฝัน
ฝันเห็นเนื้อเห็น
<laughs> บ่แน่บ่แน่เดะล่ะ
ฝันเห็นเนื้อเห็นซีน
เออ
พอฝันเห็นเนื้อเห็นหยังสิถูกสิถูกหวยสิถูกหวย
มีโชค
อันนี้
ขี่รถมอไซค์ลูกชายนั่น
ใช่แล้วผัดว่านางไข่ไปซองผัดว่าโอ้ยถือละละ
อา
เออมันเก้าสี่ตัวมันเลยแหมหกเก้าเก้าสี่งวดวันหนึ่งเสียงเลข
ปะมีเอ้ยเก้าซี่แล้ว
อืม
ยายร้อยแหม
เนาะ
ฝันแม่นอีหลีเด้
เก้าเก้า
โอ
ถือละพี่เก้าซี่ว้า
้
เอาหวีแล้วเพชรแล้วก็ไปตักเอาอีก
ว่าเอาอีกเลยเน็กเอาอีกเลย
ว้า
ฮะ
เปลี่ยนตัวอื่น
<laughs>
ตั้งใจจะไปเอาเก้าซี่เอาบ่ได้
เออ โอ้
หายเลยโอ้
เราได้ส่ำนั้นวาสนา
มันได้
ยตาย
ได้ส่ำนั้นเราซื้อไว้สาม
ส่ำนั้นบุญวาสนาได้ส่ำนั้นเนาะ
ถือแล้วอ่ะท่าน
ร้อย
โอ้ฮะ
ซื้อไว้ละเราซื้อไว้ละสามร้อยเก้าสี่นั่นบัดนี้เราจะว่าจะสิไว้เพิ่มอีกเพิ่นเอาตัวใหม่
เออ อ๋อ
เพิ่นว่าป้ามีตัวฝัน
เห็นว่าบอกพี่เลย
ได้
ว่าได้ขี่มอไซค์ลูกชายนั่นมันมันหกเก้าเก้าสี่เออแล้วก็ไป
ว่าพี่ได้แล้วเก้าเออพี่ เลขตัวเดียวนี่ละเก้าซี่นี่ว่าซั่นเนาะ
อืม
ซ่อมมึงท้ายรถ
ถือแล้วถือแล้วอ่ะ
ซ่อมมึงท้ายรถมานี่กะว่าสิไปเอาอีกเพิ่นไปฮอดไปเอาตัวใหม่
นั่นว่า โอ๊ยวาสนาแค่นั้นเนาะ
ยังว่าวาสนา
เออยังว่า
เออ
ได้ซ้ำนั้น
ไปซ่อมมึงอุ้ยป้ามีตัวฝันคันนี้มันเก้าสี่เด้น่ะตรงเลย
เก้าซี่ออก
เนาะ
เก้าสี่
แล้วพี่เก้าซี่ออกแล้วว่าซั่น
เออ
อืม
ปานนั้นยังเอาบ่ได้เลย
เออ
เอ้ยวาวาสนาได้ส่ำนั้นแหล
ยังว่าได้ส่ำนั้นวาสนา
วาสนาซ้ำนั้นยังว่า
ะ
ยายฝันแม่นอีหลี
วาสนาได้ซ้ำนั้น
<laughs> เออ
งวดวันหนึ่งนี่ฝันมันแต่ได้เงินหลายเด้
เนาะ
ให้ใจจัง
งวดนี้เด้สันบ่